ให้จัดตั้งกรมยุทธนาธิการขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2430 เพื่อบังคับบัญชาทหารบกและทหารเรืออย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น และได้กำหนดให้วันที่ 8 เมษายนของทุกปีเป็นวันกลาโหม และต่อมาได้ถือเป็นวันกองทัพไทย ปัจจุบันวันกองทัพไทยตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี และโดยได้ถือเอาวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย คือวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา เมื่อวันจันทร์เดือนยี่แรม2ค่ำจุลศักราช 954 ตรงกับวันจันทร์ที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 เป็นจุดเริ่มต้นของวันกองทัพไทย
กองทัพไทยได้ผ่านการพัฒนาและมีวิวัฒนาการก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดทำให้ในปัจจุบันสามารถมั่นใจได้ว่ากองทัพบกจะเป็นกำลังหลักที่สำคัญของชาติในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกับกองทัพเรือที่ปกป้องราชอาณาจักรทางทะเลและกองทัพอากาศทำหน้าที่ในการปกป้องน่านฟ้าไทยทุกกองทัพต่างปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันในการป้องกันอธิปไตยของชาติโดยมีกองทัพไทยทำหน้าที่ควบคุมบังคับบัญชาและประสานงานระหว่างเหล่าทัพทั้งสาม
แม้ว่าประเทศไทยของเราจะคงความเป็นปึกแผ่นและมั่นคงมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม กองทัพไทยของเราก็ยังคงปฏิบัติภารกิจสำคัญและทรงเกียรติต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจป้องกันประเทศ ภารกิจรักษาความมั่นคงภายใน ภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ รวมทั้งการพัฒนาประเทศ ทั้งนี้เพื่อสร้างสรรค์ความเจริญและความสงบสุขในทุกๆด้านให้แก่ประชาชนชาวไทยตลอดไป
ในวันที่ 18 มกราคมของทุกปีเป็นวันที่ทางการทหารกำหนดให้มีพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลหรือที่เรียกว่าพิธีสาบานธงทั้งหน่วยทหารในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อประกาศความจงรักภักดีของเหล่าทหารหาญต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่ตลอดไป
ดังพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันพระราชทานธงชัยเฉลิมพลประจำกองทหารต่างๆ เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2434 ว่า ทหารย่อมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับที่จะป้องกันพระราชอาณาเขต และเป็นเหตุที่จะให้อำนาจบ้านเมืองกว้างขวาง มั่นคง ยั่งยืน ทหารไม่เป็นแต่สำหรับที่จะต่อสู้ในเวลาที่เกิดศึกสงครามอย่างเดียว ย่อมเป็นประกันห้ามการศึกสงครามไม่ให้เกิดได้ด้วย เพราะฉะนั้นจึงต้องกล่าวว่า การที่มีทหารประจำรักษาพระราชอาณาเขต อันเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องสาตราวุธ และมีความกล้าหาญนั้น เป็นเครื่องป้องกันการที่จะเกิดสงครามได้ เหตุฉะนี้กองทหารทั้งปวงจึงเป็นผู้มีความชอบอยู่เนืองนิด
ธงชัยเฉลิมพลเป็นธงประจำหน่วยทหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวธงชัยเฉลิมพลถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของทหาร และเป็นเกียรติยศของหน่วยทหารนั้นๆ เมื่อเวลาเข้าสู่สงคราม ทหารทั้งปวงต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยตนไว้ด้วยชีวิต ธงชัยเฉลิมพลจึงเป็นเครื่องนำความองอาจกล้าหาญแห่งหมู่ทหารทั้งปวง ให้เข้าต่อสู้ข้าศึกศัตรูให้ได้ชัยชนะกลับมา
การปฏิบัติต่อธงชัยเฉลิมพลทุกขั้นตอนต้องเป็นไปตามพิธีการระเบียบแบบ